สวัสดีนักเรียนป ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้เรียนวิชาสุขศึกษาต่อนะครับ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ข้อที่สอง เรื่อง สื่อโฆษณากับการตัดสินใจ เลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์ ในปัจจุบันการโฆษณาเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมการขายอาหาร และผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยมีวิธีการโฆษณาที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคจำนวนมากสนใจ และซื้อผลิตภัณฑ์นั้นๆ ข้อมูลที่โฆษณาจึงมักจะแสดงเฉพาะส่วนที่ก่อให้เกิดผลดี ต่อการขายผลิตภัณฑ์เท่านั้น จุดด้อยหรือจุดเสียของผลิตภัณฑ์มักถูกปกปิด บิดเบือน หรือซ่อนเร้นไว้ ซึ่งในบางครั้งการได้รับข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ก็อาจทำให้ผู้บริโภคเกิดความเข้าใจผิด ถูกเอาเปรียบ หรือเกิดอันตรายจากการใช้ผลิตภัณฑ์ได้ ปัญหาที่เกิดจากการโฆษณา การโฆษณาผลิตภัณฑ์อาจทำให้เกิดปัญหาดังนี้ หนึ่ง มีการนำเสนอความจริงเพียงบางส่วน ส่วนที่ไม่นำเสนออาจเป็นข้อมูลจำเป็นที่ผู้บริโภคควรรู้ สอง โฆษณามีการใช้เทคโนโลยีที่สามารถสื่อให้ผู้บริโภครับรู้ถึงสรรพคุณที่อาจเกินความจริงหรือเป็นเท็จได้ สาม มีการอ้างถึงแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือสถานที่ ที่มีชื่อเสียงให้การรับรอง เช่น ดารา นักร้อง สถาบันที่มีชื่อเสียง ห้องทดลอง และห้องปฏิบัติการ สี่ อ้างสรรพคุณเกินกว่าชนิดของอาหาร และผลิตภัณฑ์ โดยอาจแสดงสรรพคุณไปทางยา สอง หลักการพิจารณาโฆษณาก่อนเลือกซื้อ การเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพควรพิจารณาดังนี้ หนึ่ง พิจารณาว่าข้อความที่ปรากฏในโฆษณานั้นเกินหลักความจริงหรือไม่ สอง เลือกซื้อสินค้าตามความเป็นจริง ไม่ควรเชื่อ เพราะมีบุคคลที่มีชื่อเสียง ใช้ สาม ศึกษาข้อมูลของสินค้าก่อน ว่ามีข้อดีและข้อเสียต่างกันอย่างไร เพราะโฆษณามักไม่บอกจุดเสียของสินค้า สี่ เปรียบเทียบคุณสมบัติของสินค้าชนิดเดียวกัน แต่ต่างยี่ห้อก่อนตัดสินใจเลือกซื้อ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้า เก้าสิบหก นะครับ ข้อสอง คำสั่งบอกว่าอ่านคำโฆษณาที่กำหนดให้แล้วพิจารณาว่าโฆษณาที่น่าเชื่อถือหรือไม่ เพราะเหตุใด ข้อที่หนึ่ง ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ วาย ใช้แล้วทำให้ฟันสะอาดแข็งแรง โฆษณานี้ น่าเชื่อถือเพราะ ยาสีฟันมีส่วนผสมของฟลูออไรด์จะช่วยป้องกันฟันผุ ข้อสอง สาหร่ายปรุงรสตาโอเรียน ให้สารอาหารครบห้าหมู่ทดแทนการกินอาหารในแต่ละมื้อ เหมาะสำหรับผู้ต้องการลดน้ำหนัก เลือกสาหร่ายต้องเลือกโอเรียน โฆษณานี้ ไม่น่าเชื่อถือเพราะ สาหร่ายชนิดเดียวมีสารอาหารไม่ครบห้าหมู่ ดังนั้นจึงต้องกินอาหารชนิดอื่นด้วย ข้อสาม แชมพูแบ็คแฮร์ ผมหอมสะอาดล้ำลึกสระหนึ่งครั้งอยู่ได้นานหนึ่งสัปดาห์ โดยไม่ต้องสระ โฆษณานี้ ไม่น่าเชื่อถือเพราะ การสระผมควรสระอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อความสะอาดของผมและหนังศีรษะ ข้อที่สี่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มวอเตอร์ ใสสะอาดปลอดภัย เพราะผ่านกรรมวิธี การผลิตที่พิถีพิถัน และมีคุณภาพภายใต้เครื่องหมายรับรอง อย น่าเชื่อถือ เพราะ มีเครื่องหมาย อย รับรองคุณภาพ และข้อที่ห้า พิงกี้ ลิปมันเปลี่ยนสีได้ใช้แล้วปากจะนิ่มนวลน่าสัมผัสไปตลอดกาล โฆษณานี้ ไม่น่าเชื่อถือเพราะ ลิปมันไม่สามารถทำให้ปากนิ่มได้ตลอดไป ชั่วโมงนี้คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ